กินน้ำสะเดา มันต้องแซ่บนี่แหละ แนวอยากคุณนะคำยังไง อืม ชอบ อืม สวัสดีค่ะสาวเดือนจ้ามาพบมาพอกันคือเก้ากับพี่น้องค่ะอะไรล่ะทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งหล่อโอ้ยจะแม่นเนาะ จะมันหล่อถูกใจหมดแล้วอารมณ์ดีนะคะพี่น้องเนาะโอ้ยได้แนวแซ่บแนวนัวก็อารมณ์ดี โอ้ยผักข่อยหลายคักคุณนะ ขมสอง ยกกำลังสองสุด นี่สาวเดือนได้ก้อยก้อยมะนาวมีสูตรด้วยนะจ๊ะเพราะว่าจะมากินกับแนวขม <laughs> มาจากพี่น้องจ้าว่าหลาย เมนูแซ่บวันหยุด วันหยุดทำงานมาได้จะเด้ออย่าสร้างแม่เป่ากินก่อนเข่าคือเก่าแล้วพี่น้องจ้ามันยังว่าเป็นสร้างมา จวดกักจวดเนี่ยข้าวเหนียวผักไม่ไม่แซ่บแต่ก้อยก่อย ข้าวเหนียวข้าวเหนียวติ๊บเข่าอีเมห่อให้ข่อยค่ะพี่น้องค่ะ แต่ฮะบด มาบัดนี้ป้าดมาแซ่บจ้ะ ผักก่อยพี่ ผักไทยหลายเลยพี่น้องบักแข้งบักเขือต้นหอมไทยเราก็มีนะจ๊ะอยู่ทางนี้ทางนี้ ตัวผู้ นี่มันต้องกินน้ำสะเดา มันต้องแซ่บนี่แหละ แนวอยากคุณนะคำยังไง อืม ชอบ อืม แซ่บจริง ผักแพ้บ้านเขา คุยก่อน ครับ อืม เอา ก็แซ่บอ่ะโอ้โห อืม อืม สุดยอด อย่างทั้งหัว แล้วขัดผมหลูพี่น้อง ขอเสียงผม สวยงาม ตอนแรกก็ปล่อยผม มาลาปวดหัว ก็ใส่ แต่รับด้วย อืม จำ จำบะเซ้า ต้นหอมไทยเขา อืม มีความสุข ได้กินแบบว่า ผักบ้านเฮา อืม ตัวปุ๊บ อืมกูก่อน รับยังมาหวานป่ะ ผักแพ้ว เขาดีใจผักแพ้วข่อย ยังเหลือ สุดยอดอืม เหลือเหลืออยู่อันเดียวเนี่ยเอามาเบิ่งว่า มาไก่บ้านมันสิสดบ่ ปกติซื้อมาก็สดอยู่แล้ว โอ้ สดดีอยู่อู้สดมีอันเดียว สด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 มาดังคักดังแน่แต่ ตกใจบ่พี่น้องมาเด้อคนเอ้ยมา คุยก่อน อืม อืมจะแกนนิดนึง อืมไหนลอง แก ได้อยู่ อันเดียว แฟนรอ อืม โอเค คมสองเท่า กลับ มองย้อนเลยเนี่ยมองย้อนได้ป่ะ จับมองย้อนเลย สั่นบ่เศร้า จักจวดซะบ่ อืม อืมผักหลายครับ เผื่อไม่สึก แก่แล้ว อืม ได้เจ้า ผักหลายครับเดี๋ยวอืม อืม อันเนี้ยอันเนี้ยสวนเดียว อืม ติดตาแกโดแกเดียว อืม อืม ซื้อมาประดับประดอยไปอืมเพราะว่ามันจะได้บานกันหน่อยมันหนาว อืม ครับป่ะอืม ข้าว อืม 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 เป็นบ่มักขม บ่ได้ บ่หวังอืม อืม ว่าบ่ขม แต่คนมักอืม คนเฮามักบ่คือกัน อืม หอม แข็งกันอ่อนอยู่ อืม พรุ่งนี้ทำงานอืม อ๋อ แต่คนบอกว่าเอาไปเผาไฟเด้อเผาไฟเด้อ มันก็แล้วแต่คนมักอีกเนาะอืมคนมักเหม็นขิวแบบนี้แหละ อืม อืม ก้อยแล้ว เอาเช็ดก้อยใส่หยัง เนื้อย่างติดมัน ก็แบบเห็ด มาภาคงามงาม ไปถึงก็ก๋วยเตี๋ยวเนาะพี่หนุ่มอืมหาเอา แพงอะไรก็หาเอาไป ความหมัก ความหมักกินผัก อืม บ่ายมาแดดออก นี่มาบ่ตกอืม บอกว่าสิตกตกเว้นตก <laughs> แต่ว่าหนาว สุดๆอืมก็ฝน อืม ยอด มันได้ผักบ้านเฮาได้พี่น้องอืมแซ่บอืม ยินดีเนาะ หอมบ้านเฮา อืม เป็น แซ่บ แนวหมัก <coughs> ผักแพ้วกุยใส่ ก็ไม่ได้กิน โดนไหนเนาะ ผมจะอยู่บ้าน เริ่มดำจังหน่อย มันถือความเย็นเลยพี่น้อง เริ่มดำ กระเดา ไม่ไหวลูกโดดเดี๋ยวไอ มีกับเผ็ดละ พริกย้ายนี่เผ็ด อืม มันแซ่บนะ เราสิเรา น้ำหมัก กินมาเบิดเท่าเดินจะไปขั่วเลยพี่น้อง ให้หลายอยู่ ขั่วกินแรง แรงขอจังบัดเห็นแล้วกิน ข้อยก็สิเฮ็ดให้ตาลูกค่ะครอบครัวค่ะ คำมากหลายอย่าง เอาละพี่น้องจ๋าเช้าเดือนกินมาเบิดดอกจ๋าเช้าเดือนจะไปตะขัวนะจ๊ะเด้อบ่ได้ถิ่มนะคะอืม เช้าเดือนจะบ่ได้กับข้าวงั้นมันแรงค่ะจะไปขัวไว้ ผักก็เหลืออยู่ข้าวเหนียวก็เหลืออยู่เนาะจ้ะเนาะ <laughs> เอาละครับพี่น้องคะมาคลิปนี้ของสาวเดือนสาวเดือนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้นะจ๊ะเด้อพบกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันสุขสุขคนค่ะ สวัสดีค่ะ